ปู่
มัสการค่ะ
เออเจริญเจริญว่ายังไง
โอ้ยหลักร้อยปู่แม่นมากเลยครับผม
ค่ะ ปู่คำนวณแล้วบ่จ้า
เข้าสองตัวเลยนะ อ่า ก็ก็ทำให้เสร็จแล้วนะ ส่งให้แล้ว
โอ้เป็นไงปู่คนโทรหาเยอะไหมครับ
นะ โอ้เพียบเลย ที่จริงสามแปดก็มีจะไม่เอา
โอ้
ว่าว่ามันไม่ค่อยออกเอ๊ะเดี๋ยวนี้สูตร
โอ้
สูตรออกทั่วไปหมดเลยว่ะ
โอ
ค่ะ
แต่มันก็อ้ยู่ในสูตร แต่มาตัดออกไปไง
ครับปู่
เออมาตัดเอาสามเจ็ดเอ้ยมาแต่ก็มามาเน้นสี่ไง
อืม ครับ
เน้นสี่ก็เลยได้สี่เจ็ดกับสี่แปดไอ้เจ็ดสี่กับสี่แปดใช่ไหม
ครับผม
นั่นแหละ ก็เลยมันก็เลยพลาด แต่ว่าอย่างดีมันไปเข้าไอ้เรียกวิ่งอยู่
เอา
แต่คือเรียกวิ่งเนี่ย มันมันไม่พลาดสักงวดหรอก
หลักร้อยใช่ไหมครับปู่
มัน
รักเด้ปู่
ทั้งบนหลักเลขวิ่งอ่ะทั้งบนทั้งล่างมันมันมาแน่นอน ไม่ไม่มาบนก็มาล่างหรือไม่ก็ หรือไม่ก็มาทั้งสองแหละ
เอาปู่ปู่ครับแล้วแล้วหลักร้อยปู่นี่เคยหลุดไหมครับผม
นะ ไม่เคย
หลักร้อยนะฮะ
นะใช่ใช่หลักร้อยไม่เคยหลุดนะ
แล้วก็เลขเลขดับนี่เอาอยู่ไหมครับปู่
นะ โอ้โหสนิทเลย
โอ
โ
้
นะ
อ้ ดับสนิทงวดนี้ดับตัวใดค่ะปู่
หนึ่งหนึ่งหลับหนึ่งถ้ามีหนึ่งติดรางอยาไปแตะเด็ดขาดเลย
เออ
หนึ่งล่างเหรอครับ ปู่
หนึ่งล่างหนึ่งล่างอย่าไปใกล้เลย
ถ้าถ้ามาบถ้าบนน่ะปู่
เสียเงินทิ้งเฉยๆ
บนได้ไหมครับ
เลขบน
บนมาได้ก็มีศูนย์หนึ่งกับหนึ่งห้าอยู่นะ
โอ
แต่มัน้ไม่ใช่ตัวเด่นเท่านั้นเอง
ครับ
เป็นตัวสำรองเออ
ค่ะ
ตัวเด่นข้างบนก็คือวันนี้ก็ อ่าสามเจ็ดแปด
วิ่งใช่ไหมครับ
กับเจ็ดเจ็ดเอ่ออ่าวิ่งมีเจ็ดกับแปดหลักร้อยเจ็ดกับแปด
หลัก
แล้วก็ อ่ามีตัวเด่นก็คือเจ็ดสามสามกับแปดสามสามเพราะว่าเลขออกวันอาทิตย์ด้วย แล้วก็ออกสัญจรด้วยจับจับใจความมันได้แล้วส่วนใหญ่มันจะออกเบิ้ลไม่บนก็ล่างอ่ะ
อ
อืมจะออกเบิ้ลใช่ไหมครั
แล้ว
ื
บ
แถมออกวันอาทิตย์
ม
อ่าโดยโดยโดยเฉพาะวันอาทิตย์ด้วย อืม เพราะฉะนั้น
เบิ้ลบ่จ้า
เจ็ดสามสามกับแปดสามสามนี่กับสามเจ็ดแปดนี่ไม่ควรทิ้ง นะ ไม่ควรทิ้งนะก็จะจดเลยไหม
สาม จดเลยครับปู่ครับ
เอาชุดเต็มชุดเอาชุดเต็มกับชุดที่ชุดเต็มกับอ่าชุดไม่เอ่อกับชุดตัดไปแล้วกันเนาะ
ครับผม
อ่า
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาชุด ชุดตัดบ่ปู่
ฮะ
ชุดตัดนะคะ
อ่าชุดตัดหรือเอาแต่ชุดตัดอย่างเดียว
ชุดชุดเต็มมีกี่หางครับปู่ครับ
ก็เท่าเดิมอ่ะสิบสองหางเท่าเดิมแหละ
โอ้เอาเอาชุดเต็มมาเลยก็ได้ครับปู่ เดี๋ยวค่อยวงกลมเอา
เอาชุดเต็ม เอาชุดเต็มแล้วก็ไปไปชุดตัดด้วยเนาะ
ครับผม
เอาอย่างนี้นี่ไหม
ครับครับ
โอเค จดเลย จดเลย
ครับผม
เอาสามตัวก่อน
ครับ
แปดสามสาม
ครับ
ค่ะ
เจ็ดสาม
ครับ
สามเจ็ดสามสาม
ครับผม
ฮัลโหล
ครับครับปู่
ค่ะ
แล้วก็
ครับ
ปู
สามเจ็ดแปด
จ้า ได้แล้วจ้า
สามเจ็ดสามเจ็ดแปดแล้วก็สามหกศูนย์
สามหกศูนย์
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
วิ่งเจ็ดกับแปดบน
ครับผม
อันนี้สามตัวบน ค่ะ
ใช่ใช่ทีนี้ไปข้างล่างเอ้ยไปสองตัวบนล่างกันแล้วกัน
ครับ
จ้า
สามตัวบนล่างนะ
ครับ
จ้า
หกศูนย์เอ้ยศูนย์หกศูนย์หก
ศูนย์หก
ใช่
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออศูนย์หกแล้วก็สามสาม
สามสาม
สิบสามแปดสามแปด
ครับ
แล้วก็เก้าสี่
ครับ
เก้าสี่ได้ยัง
ได้แล้วครับ
เก้าสี่แล้วก็ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์ห้าได้ศูนย์ห้าได้ยัง
ได้แล้วครับ
จ้า
หกสี่
หกสี่
สามสี่
สามสี่
เก้าสามส่วนศูนย์หนึ่งกับหนึ่งห้านี่ ให้เป็นข้างบนอย่างเดียว
เป็นข้างบนอย่างเดียวครับผม
ได้ เพราะว่ามันดับล่างอ่ะ
ครับ
มันดับสนิทเลย ดับไม่มาเลยนะ
ครับผม
ค่ะ
นั่นแหละ
มีสิบเอ็ดตัวเหรอครับปู่
ก็ สิบเอ็ดเหรอไม่ถึงสิบสองเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดครับผม
สิบเอ็ดตัว
อ้าวสิบเอ็ดตัวโอเคก็ก็เจ็ดแปดไงตัวหนึ่งอ่ะ
เจ็ดแปดอ๋อ
เจ็ดแปดเนาะ
ยังไม่ได้ลง
เออเจ็ดแปด
ครับ
ยังไม่ได้ลงเขียนลงไป
ค่ะ
ทีนี้ตัวเน้นครับปู่ครับ
คือ ตัวเน้นข้างบนก็เน้นอยู่ขอเน้นอยู่สองหางอ่ะ
ครับ
เจ็ดแปดแปดเจ็ดแล้วก็สาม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 แล้วก็เอ่อสามศูนย์
สามศูนย์ไม่มีนะปู่
สามศูนย์ไม่มีครับปู่
อ้าวสามศูนย์ไม่มีเหรอ
ครับ
ค่ะ
มาเขียนลงไปด้วยเออมันก็ตัวสามศูนย์ไง ตัวหนึ่งเดินไปสามศูนย์
จ้า
ครับ
นี่มันมันปูจดตั้งแต่ทีแรกแล้ว
จ้า
ก็เอาไปแทนตัดไปตัวหนึ่งห้าเอ้ยหนึ่งห้ากับหนึ่งศูนย์อ่ะ กับศูนย์หนึ่งอ่ะตัดตัวไหนตัวหนึ่งออก
อ๋อเอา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 ไว้หมดนี่แหละครับปู่
ก็ได้เอา เอาสามศูนย์เข้าใส่สามศูนย์มันสามศูนย์มันเด่นกว่า หรือจะเอาหรือเอาสิบสามตัวก็ก็ตามใจ
เอาเอาไว้หมดก็ได้ค่ะ
เอาไว้หมดแล้วครับปู่
อ่ะ
เราวงกลมเอา
โอเค อืม
ค่ะ
เพราะว่าเออ ก็เหมือนกับงวดที่แล้วพอตัดออกมันก็ไปออกซะ
อืม
ใช่ครับปู่
ทีนี้ชุดชุดเด่น ชุดเด่นก็ไปไปดูตามนั้นก็แล้วกัน
ครับ
นะ
งวดนี้ปู่มั่นใจไหมคะ งวดนี้
มั่นใจสูงมากคือศูนย์หก
ศูนย์หก
เอา
อ่า
วงกลมบังหันปูไม่ได้เน้น
ศูนย์หกนะครับ
อ่าศูนย์หกแล้วก็
เป็นยังไงปู่งวดศูนย์หกนี่เด่นกว่าเพื่อน
เด่นกว่าเขารองลงมาก็สามศูนย์รองตัวตัวตัวรองลงมาก็คือเก้าสี่สามศูนย์เก้าสี่
ค่ะ
เด่นที่สุดก็คือศูนย์หกเด่นข้างล่าง เด่นข้างล่างน่ะมีศูนย์หกกับเก้าสี่ส่วนเด่นข้างบนก็มีเจ็ดแปดกับสามกับสามศูนย์อ่า
เก้าสี่ด้วยเนาะ
แล้ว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 เจ็ดเก้าสามมีไหมเนี่ย ได้จดลงไปไหม
เจ็ดเก้าสาม
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะปู่
เจ็ดเก้าสามกับเจ็ดเจ็ดสามศูนย์ไม่ได้จดใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่
เออเออจดลงไปด้วย จดลงไปด้วย
เจ็ดเก้าสามกับเจ็ดสามศูนย์
อ่าใช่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 
สามตัวนี้เน้นตัวไหนครับปู่ครับ
สามตัวเน้นตัวเจ็ดเก้าสามกับเจ็ดสามศูนย์กับเจ็ดเก้าแปด
เจ็ดเก้าแปดไม่วะปู่เจ็ดเก้าแปดไม่มีอ่ะสามเจ็ดแปดอ่ะ
นี่สามเจ็ดแปดนะ
ค่ะ
ก็จดลงไปดิเจ็ดเก้าแปดนี่นี่
เจ็ดเก้าแปด
เจ็ดเก้าแปด
อ่า
ค่ะ
ครับ
มันทั้งหมดห้าหางอะที่ปู่จดเอาไว้อ่ะ เนี่ย
งวดนี้
ที่ที่นั่นเอาไว้
สามตัว
ข้างบนนะข้างบนนี่
ปู่ชอบ คิดว่าจะมาสามตัวไหมปู่
มีความมั่นใจสูงว่ามางวดนี้
อืมค่ะ
ถ้าไม่เบิ้ลนะ ถ้าเบิ้ลก็จะเบิ้ลถ้าเบิ้ลถ้าเบิ้ลบนก็เดะเลยก็คือเจ็ดสามสามแปดสามสามนี่แหละ
อ
อืม
เพืราะมันออกวันอาทิตย์ด้วย
ม
แล้วก็ออกวันอาทิตย์ด้วย แล้วก็ออกสัญจรเชียงใหม่ใช่ไหม
ครับผม
นั่นแหละจำได้เลยว่ามันออกสัญจรมันจะออกชอบชอบออกชอบชอบออกเบิ้ลน่ะ
ชอบออกบึ้น
ไม่บนก็ล่างแล้วก็เอ่อตัวเลขสามสามเนี่ยมันมันเป็นอยู่ในสูตรสูตรที่มันเข้าสามตัวด้วยนะ
ค่ะ
ครับ แต่ว่าวิ่ง
อ่า
วิ่งบนนี่เอาอยู่เลยใช่ไหมครับ ปู่
เจ็ดแปดอะเอาเลยเจ็ดแปดเลย
หลักร้อยนะปู่เนาะ
ใช่ใช่วิ่งมันมามันมันมาชัวร์นะหลักร้อยมันอยู่ไหนก็ช่างมันเถอะวิ่งอ่ะมันมันก็ได้เงินทั้งนั้นแหละหลักไหนมันก็ได้เท่ากันไม่ใช่เหรอ
แล้วแล้วบนมีดับไหมครับปู่
บนสูสูตรดับยังทำไม่ได้เลยยังหา ถ้าไม่ชัวร์ปู่จะไม่ปล่อย
อ๋อมีมีแต่ล่างอย่างเดียวใช่ไหมครับ ที่ดับ
มีแต่ล่างอย่างเดียวล่างนี่มันมันสู้กับมันมาหกปีมันไม่โผล่เลยอ่ะ
งูหกปีเลยเหรอครับ
หกปีนะเจ้าพ่อเลขดับล่างเนี่ย ไม่ยังไม่ขายสักที
โอ้
อ่างวดที่แล้วมันก็ไม่ขาย
ครับ
งวดก่อนเนี่ยว่าให้ดับดับสีมันก็ไม่มานะงวดที่แล้วว่าดับห้ามันก็ไม่มา ใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างวันนี้วันนี้ดับหนึ่งแน่นอนถ้าติดหนึ่งอย่าไปซื้อข้างบนข้างล่าง ให้ซื้อแต่ข้างบนอย่างเดียวนะ
อืม ครับผมแต่แต่ว่าเลขหลักร้อยคือเจ็ดกับแปด
นั่นแหละ ครับ เจ็ดกับแปดแล้วก็ให้วิ่งเจ็ดกับแปดนั่นแหละ
คือว่ากี่ปีแล้วปู่ยังมันยังไม่หลุดเนี่ยครับผมหลักร้อยเนี่ยครับ
เด่น อ่า เด่นเด่นที่สุดคือเจ็ดนะ
เจ็ด
ถ้าจะฟันตัวเดียวคือฟันเจ็ดไปเลย
ใช่ไหมครับปู่
แต่มันมันมาความแรงมันมาพอๆกันเลยล่ะเจ็ดกับแปดนะว่านี้แปดกับแปดกับเจ็ดอยู่บนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์จะแปดสามหรือเปล่าถ้าจะแปดไอจะแปดเจ็ดหรือเปล่าหรืออะไรนี่แหละ ไม่ไม่ไม่มั่นใจ
ครับ
แปดเจ็ดเจ็ดแปดหรือเปล่านะ
ครับผม
อ่า แต่ว่าข้างล่างมั่นใจที่สุดก็คือหกศูนย์ศูนย์หกวันเนี้ยปูนะ
อืม หกศูนย์ศูนย์หกนะปู่เนาะ
สำหรับปูนะ
ครับผม
ใช่ ดับก็คือหนึ่งข้างล่างอย่าไปแตะมันเลย ถ้าใครไม่เชื่อพออยากจะลองก็ให้ลองเบาๆหน่อยเด้อเผื่อ คือมันหลายอืมหลายนักคำนวณอ่ะ บางคนก็บอกว่าเด่น แต่มันตรงดับดับเราเราก็บอกว่าดับดับ เพราะเราก็มีเด่นของเราอ่ะ เราเราก็มีทีเด็ดของเราใช่ไหม
ครับ
เราสู้กับมันมาตั้งหกปีเนี่ย มันก็ไม่ใช่น้อยๆนะใช้เวลาตั้งหกปีนะ
ครับ
เราก็หลายงวดเหมือนกันนะมันไม่โผล่สักทีมันไม่ขายยังไม่ได้ขายปูเลย
โอ้
นะ เรียกดับนะเรียกดับนะ
ครับผม
อ่า แล้วก็เอ่อฝากบอกอ่าสมาชิก
ครับ
ด้วยอ่าสามารถ add ไลน์ได้เลยไม่หวงแต่ว่า ถ้าเลยสองทุ่มไปแล้วอย่าโทรกันแล้วกันนะให้ปู่อืม
ครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของหลวงปู่นะครับเนาะครับผมให้ FC แคปหน้าจอไว้นะครับ ที่ว่าปู่ส่งลูกเรียนจบปริญญาเอกนะครับเนาะครับยังไงอันนี้ชุดบนชุดล่างชุดเต็มนะครับ วงกลมคือชุดเน้นนะครับ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โทรแบบด่วนๆเลยครับตั้งกล้องแทบไม่ทันเลยนะครับเนาะครับเอาเลขวิ่งหลักร้อยมา 7 กับมา 8 นะครับงวดที่แล้วมา 1 กับ 2 นะครับผม วันนี้ก็ขออนุญาตใช้สูตรปูนี่แหละครับ ผมไปประกบกับสูตรของโอปอนะครับเนาะครับยังไงก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ